สัตว์ประหลาดรังสีความร้อน ไกรมีความสูงที่ 54 เมตร น้ำหนัก 45,000 ตัน มันมักจะใช้เล็บในการขุดดิน และเมื่อเจอชั้นหินแข็งๆ มันก็จะใช้ลำแสงความร้อนในการทำลายชั้นหินนั้น โดยตอนแรกมันก็จะโผล่มาในลักษณะของการเดินสี่ขาก่อน ซึ่งมันสามารถที่จะเดินได้ทั้งแบบสี่ขาและสองขา ทั้งบนดินและใต้ดิน ปกติแล้วกรงเล็บของมันก็จะหุบเก็บไว้บริเวณแขนแล้วและเมื่อต้องการขุดดิน หรือว่าต้องการโจมตีก็จะกางออกมาได้ และภายในการต่อสู้มันก็จะแสดงพลังอันสุดแกร่ง และก็สามารถโจมตีศัตรูได้ด้วยการใช้ท่าลำแสงความร้อนจากบริเวณเขาได้อีกด้วย ซึ่งก็จะชาร์จประมาณนี้แหละนะครับ แต่สุดท้ายมันก็โดนหักเขาด้วยโอเมก้าสลักเกอร์ และถูกจัดการจนล้มลงไปนอนกองในที่สุดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดอีกไหมนะ เพราะว่ามันไม่ตัวระเบิดไปแล้วนะครับ